สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดประจำวันค่ะ ในวันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ พุทธศาสนิกชนพื้นที่อำเภอแม่สอดร่วมทำบุญสืบสานวัฒนธรรมประเพณีเนื่องในวันมาฆบูชา ผู้ว่าราชการจังหวัดตากลงพื้นที่อำเภอแม่ระมาดตรวจสอบเส้นทางคมนาคมที่ชำรุดพร้อมเปิดโครงการประสมงานประสานน้ำมันประสานน้ำใจบูรณาการทุกภาคส่วนแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน อธิบดีกรมอนามัยเตือนประชาชนระมัดระวังสุขภาพในช่วงเกิดปัญหาหมอกควันไฟป่า เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมเตรียมการประกวดอาหารการเปิดตลาดกาเซยองค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนชั้นสามสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้มอบหมายให้นายกันกันนินรองนายกเทศมนตรีและนายสมยศตาสลีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเป็นประธานในการประชุมพร้อมด้วยผู้อำนวยการกองงานเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดและประธานชุมชนทั้ง ยี่สิบ ชุมชนในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดร่วมกันจัดการประชุมเตรียมงานการประกวดทำอาหารเปิดตลาดกาเซยองซึ่งอยู่ในขั้นการคัดเลือกอาหารพื้นถิ่นในพื้นที่อำเภอแม่สอดหรือเขตพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนฝั่งตะวันตกของจังหวัดตากโดยจะเปิดตลาดครั้งแรกในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และในทุกวันพุธซึ่งจะมีการประสานให้มีอาหารจากประเทศเพื่อนบ้านเข้าร่วมจำหน่ายในกาเซยองด้วย
โอเคค่ะ พูดถึงในส่วนของความคืบหน้าของกาเซยองสักนิดนึงค่ะ ตอนนี้เขาไปถึงไหนกันละ
ในส่วนของกาดเซยองนะครับขณะนี้ได้ดำเนินการไปถึงขั้นคัดเลือก อาหารซึ่งอร่อยของพื้นบ้านเรานะครับเช่นจะมี แกงฮังเลแกงอุ๊บจะมีขนมฮาลาวาเซงเพลอดช่อง ซึ่งขณะนี้ประธานชุมชนของแต่ละชุมชนได้ร่วมกันประชุมและจะคัดสรรอาหารเหล่านี้มา แล้วนำมาแสดงนำมาเปิดขายในวันที่ทางจังหวัดท่านผู้ว่าการจังหวัดมีประชุม เขตพัฒนาเศรษฐกิจแม่สอดนะครับทุกวันพุธซึ่งเราจะมีการเปิดร้าน เชิญร้านค้าต่างๆให้มา ขายนะครับแล้วก็มีนักชิมจากทั่วจังหวัดมาประมาณร้อยสองร้อยคนนะครับเราจะคัดสรรไปสักระยะหนึ่งจนกระทั่งเราได้พบได้ได้ได้คนที่เป็น ยอดเยี่ยมกาดเซยองสุดยอดกาดเซยองและก็จะนำ ผู้ที่ได้ ประกาศเหล่านี้ ไปอยู่รวมกันแล้วขายนะครับขายให้กับคนที่มาเที่ยวแม่สอดต่อไปอนาคตคนมาแม่สอดก็จะได้รู้ว่าแม่สอดมีของดีอย่างนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งดำริท่านผู้ว่าก็คือว่า ได้เชิญชวนนะครับ พ่อค้าแม่ค้า อาหารลักษณะอย่างนี้จากทางพม่ามาร่วมกันด้วย เพื่อให้เป็นอาหารสองแผ่นดิน นะครับอยู่ในกาดเซยองนี้ กาดเซยองกาดก็คือตลาดภาษาเหนือนะครับเซเนี่ยก็คือ แปลว่าตลาดนะครับอาจจะไม่ตรงคำนักแต่ว่าแสลงนิดหน่อยยองเนี่ยก็คือขายซึ่งมาจากคำว่าเยานะครับความจริงต้องเป็นกาดเซยองแต่ว่าเพื่อความพ้องจองและคิดง่ายพูดง่ายจำง่ายก็เลยท่านผู้ว่าก็เลยเรียกกาดเซยองนะครับอาจจะฟังเป็นเกาหลีนิดหน่อยแต่นะครับเพื่อความหรรษานะครับแต่สิ่งที่คิดที่ทำนี้ท่านผู้ว่ามีความประสงค์ว่า อยากให้อาหารบ้านเราขึ้นมาบนโต๊ะขึ้นมาบนจุดจุดที่สามารถเสิร์ฟคนที่มาเที่ยวเขตเศรษฐกิจพิเศษ สามารถรองรับ เอ ซี ในภายภาคหน้าสามารถขยาย ผลิตผลผลิตภัณฑ์ขยายมูลค่าในการค้าให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปซึ่งตอนนี้ก็มีความคืบหน้าดังไปต่อไปนี้แล้วครับที่เล่ามาทั้งหมดขอบคุณครับ
อำเภอแม่สอดจัดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ที่ห้องประชุมวงธนาสารสินที่ว่าการอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายปรีชาใจเพชรนายอำเภอแม่สอดเป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง ก่อนเริ่มการประชุมได้มีการมอบเกียรติบัตรการดำเนินโครงการพัฒนากลไกการทำงานด้านครอบครัวในชุมชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าสายลวดและศูนย์พัฒนาครอบครัวโดยชุมชนตำบลพระธาตุผาแดงสำหรับวาระการประชุมประกอบด้วยการแนะนำข้าราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ได้แก่พันตำรวจโทต่อลาภตินมาศตำแหน่งสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยวตากเรื่องพระราชบัญญัติงาช้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยแจ้งให้ผู้ครอบครองงาช้างดำเนินการแจ้งการครอบครองภายใน เก้าสิบ วันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบแปด และการรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างวันที่ แปด มีนาคม ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด เรื่องการเน้นย้ำการช่วยเหลือประชาชน เพื่อสร้างความเข้าใจกับผู้นำท้องถิ่น เพื่อเอื้อต่อการบริหารงานของภาครัฐ ศูนย์ดำรงธรรมในระดับตำบลต่างๆ ต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยต่างๆ ให้ประสานงานกับผู้บัญชาการทหารในพื้นที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากลงพื้นที่ตรวจสอบถนนเส้นทางคมนาคมที่ชำรุดเสียหายในพื้นที่อำเภอแม่ระมาดและอำเภอสามเงาค่ะ นายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อบินสำรวจเส้นทางคมนาคมและลงตรวจสอบเส้นทางในพื้นที่สองอำเภอได้แก่อำเภอสามเงาและอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากหลังจากนั้นได้เปิดโครงการประสมงานประสานน้ำมันประสานน้ำใจที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแพะตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดเพื่อบูรณาการทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนจากกรณีที่มีประชาชนจากอำเภอสามเงาและอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากเดินทางไปยื่นเรื่องต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพื่อขอซ่อมแซมเส้นทางคมนาคมเนื่องจากไม่เคยได้รับการซ่อมแซมหลายสิบปีโดยเส้นทางเสียหายเป็นร่องลึกและสะพานข้ามร่องเขาที่ขาดต้องใช้ไม้พาดชั่วคราวในการเดินทางในพื้นที่สองอำเภอซึ่งประกอบด้วยบ้านอุ่มห่วมบ้านห้วยน้ำซับตำบลบ้านนาอำเภอสามเงาและบ้านผาดำบ้านนาทีมูบ้านแพะบ้านห้วยน้ำเย็นตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากโดยนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยและกองทัพภาคที่สามร่วมกันบูรณาการหาแนวทางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่โดยเร็วผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวว่าได้จัดโครงการประสมงานประสานน้ำมันประสานน้ำใจเป็นการบูรณาการเครื่องมือเครื่องจักรน้ำมันกำลังคนและงบประมาณร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคประชาชนและประชาชนในพื้นที่สองอำเภอได้แก่อำเภอสามเงาและอำเภอแม่ระมาดทั้งนี้ในเบื้องต้นจะเริ่มดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมเส้นทางเดิมให้ใช้การได้ในระยะแรกเริ่มตั้งแต่ที่บ้านแพะบ้านทีมูบ้านห้วยน้ำเย็นและบ้านผาดำตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดระยะทาง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรและในระยะที่สองในพื้นที่อำเภอสามเงาซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ วัดดอนแก้วอำเภอแม่สอดจัดการทำบุญตักบาตรเที่ยงคืนหรือการตักบาตรเป็งปุ๊ดประเพณีของชาวภาคเหนือค่ะ คณะศรัทธาวัดดอนแก้วร่วมงานสืบสานประเพณีตักบาตรเที่ยงคืนที่ลานกว้างหน้าศาลาการประเรียนวัดดอนแก้วโดยมีพระครูอนุกูลวิทยาเจ้าคณะอำเภออุ้มผางเจ้าอาวาสวัดดอนแก้วนำพระสงฆ์สามเณรและชาวพุทธเข้าร่วมสืบสานประเพณีทำบุญตักบาตรดังกล่าวประเพณีการตักบาตรเที่ยงคืนหรือการตักบาตรเป็งปุ๊ดเป็นประเพณีของทางภาคเหนือที่จัดขึ้นในทุกปีที่มีวันขึ้นสิบห้าค่ำตรงกับวันพุธโดยจะไม่เจาะจงว่าต้องอยู่ในเดือนใดพระภิกษุสามเณรในเมืองทุกรูปจะออกบิณฑบาตในตอนเที่ยงคืนโดยมีความแตกต่างของการนับเวลาคือที่จังหวัดเชียงใหม่จะตักบาตรในคืนวันอังคารหลังเวลาเที่ยงคืนซึ่งถือเป็นช่วงเวลาเข้าสู่วันพุธขณะที่จังหวัดเชียงรายลำปางและแม่ฮ่องสอนจะตักบาตรในคืนวันพุธเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปบรรดาพุทธศาสนิกชนชาวเหนือจะเตรียมข้าวสารอาหารแห้งไว้คอยใส่บาตรตั้งแต่หลังเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปสำหรับประวัติความเป็นมาของประเพณีตักบาตรเที่ยงคืนนี้เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดแต่เข้าใจว่าทางภาคเหนือคงรับวัฒนธรรมจากพม่ามาอีกทอดหนึ่งซึ่งชาวพม่ามีความเชื่อว่าพระอุปคุตซึ่งเป็นพระภิกษุที่พระพุทธเจ้าทรงเป็นองค์อุปัชฌาย์เมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วได้เสด็จลงไปจำศีลภาวนาอยู่ณสะดือทะเลในรอบหนึ่งปีจะขึ้นมาโปรดชาวเมืองก่อนเวลารุ่งอรุณชาวพม่ามักตื่นขึ้นมาตั้งแต่ดึกเพื่อเตรียมอาหารไว้ใส่บาตรพระอุปคุตโดยมีคติความเชื่อว่าหากผู้ใดได้ทำบุญตักบาตรพระอุปคุตแล้วจะได้บุญใหญ่บุญหลวงเกิดโชคลาภและความเป็นสิริมงคลในชีวิตคติความเชื่อนี้จึงทำให้พุทธศาสนิกชนถือปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษในประเทศไทยการใส่บาตรเที่ยงคืนที่ชาวเหนือเชื่อว่าพระอุปคุตจะแปลงกายเป็นพระสามเณรมาโปรดสัตว์ถ้าผู้ใดได้ใส่บาตรกับพระอุปคุตแล้วบุคคลนั้นจะประสบแต่ความสุขร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองได้อานิสงส์แรงดังนั้นเมื่อถึงวันเพ็ญตรงกับวันพุธพุทธศาสนิกชนทางพื้นที่ภาคเหนือจะออกไปร่วมการทำบุญตักบาตรในเวลาเที่ยงคืน ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดจัดการประชุมคณะกรรมการชมรมประจำเดือนมีนาคมค่ะ ณที่ทำการชมรมผู้สูงอายุศาลาการประเรียนวัดมณีไพรสนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดจัดการประชุมคณะกรรมการชมรมประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายเมธายิ่งยวดประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดนางบัวไหลบุญส่งรองประธานชมรมเป็นประธานในที่ประชุมโดยมีคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดเข้าร่วมประชุมครั้งนี้กว่า สี่สิบ คนซึ่งมีระเบียบวาระการประชุมประกอบด้วยเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบการรับรองวาระการประชุมในรอบเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา การสรุปรายรับรายจ่ายเงินของทางชมรม เรื่องพิจารณาแจ้งเพื่อทราบในการจัดกิจกรรมเดือนมีนาคม การจัดกิจกรรมมหกรรมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด ณ ห้องประชุมเพชรชมพู ชั้น ห้า อาคารเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา โรงพยาบาลแม่สอด การจัดกิจกรรมนันทนาการของจิตอาสาชุมชน ประจำเดือนมีนาคม และเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การออกหน่วยบริการคัดกรองสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในแต่ละชุมชน ที่ชุมชนสองแควหนึ่ง ชุมชนสองแควสอง ชุมชนร่วมแรง ชุมชนอินทรคีรี ชุมชนประชารักษ์ และชุมชนตาลเดียว โดยคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด ส่วนที่ชุมชนร่วมใจ ชุมชนอิสลาม ชุมชนบัวคูณ ชุมชนวัดหลวง และชุมชนบ้านทุ่ง โดยศูนย์สุขภาพชุมชน โรงพยาบาลแม่สอด ต่อด้วยเรื่องการประเมินชมรมผู้สูงอายุคุณภาพประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องโครงการผู้สูงอายุคุณภาพดีเด่น แปดสิบ ปียังแจ๋ว เรื่องการรับฟังข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการผู้สูงอายุและเรื่องอื่นๆ อำเภอแม่สอดจัดกิจกรรมวันคณะกรรมการหมู่บ้านกม.ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก อำเภอแม่สอดจัดกิจกรรมวันคณะกรรมการหมู่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และแพทย์ประจำตำบล เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้กว่า สามร้อย คน การจัดกิจกรรมวันคณะกรรมการหมู่บ้าน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายปรีชาใจเพชรนายอำเภอแม่สอดเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้าน กม.หัวหน้าส่วนราชการ และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม สำหรับกิจกรรมวันคณะกรรมการหมู่บ้าน กม.มีกิจกรรมเด่นที่สำคัญได้แก่ การอ่านสารของอธิบดีกรมการปกครอง และการอ่านสารของปลัดกระทรวงมหาดไทย ถึงคณะกรรมการหมู่บ้าน และการบรรยายบทความสำคัญของกม.แนวทางการขับเคลื่อนกม.ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมถึงการเปิดเวทีพูดคุย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ทำงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน พื้นที่อำเภอแม่สอดพบสภาพอากาศหมอกควันปกคลุมทั่วบริเวณ จากปัญหาไฟป่าและการเผาไร่ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานจากพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากว่าขณะนี้สภาพอากาศในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยเฉพาะเขตเทศบาลนครแม่สอดเริ่มมีหมอกควันที่ชัดเจนปกคลุมไปทั่วบริเวณอันเนื่องมาจากปัญหาไฟป่าโดยเฉพาะบนเส้นทางสายตากถึงแม่สอดมีไฟป่าเกิดขึ้นตลอดเส้นทางทำให้หน่วยงานป่าไม้ต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยดับไฟป่าช่วยกันดับไฟข้างถนนและในบางจุดต้องใช้รถดับเพลิงด้านเทศบาลนครแม่สอดต้องคอยใช้รถฉีดน้ำเพื่อปรับสภาพอากาศที่มีหมอกควันขณะที่มีคำสั่งของนายสมชัยหัทยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากที่สั่งห้ามเผาไร่และออกมาตรการห้ามเผาป่าแต่ไม่มีผลใดๆและยังไม่สามารถจับตัวผู้กระทำผิดได้ อธิบดีกรมอนามัยออกมาเตือนประชาชนให้ระมัดระวังสุขภาพในการเกิดปัญหาไฟป่าและหมอกควันค่ะ นายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์อธิบดีกรมอนามัยได้ให้สัมภาษณ์ในโอกาสเดินทางไปราชการที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากและกล่าวถึงสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ว่าขณะนี้ตนได้เดินทางโดยเครื่องบินพบว่ามีการเผาป่าจำนวนไม่น้อยกว่าสิบจุดมีหมอกควันหนาซึ่งอยากให้ประชาชนทราบว่าหากหมอกควันระยะความยาวของเสาไฟฟ้าหกต้นจะมองไม่เห็นดังนั้นถือว่าเป็นอันตรายมากประชาชนต้องใช้ผ้าอนามัยในการปิดจมูกและไม่ควรออกจากบ้านซึ่งการเผาป่าเผาไร่ในระยะนี้พบว่ามีมากและมักจะเผากันในช่วงเดือนมกราคมเรียกว่าชิงเผาไม่ใช่มาเผากันในช่วงเดือนมีนาคมส่วนใครที่กำจัดใบไม้หรือวัชพืชควรเก็บไว้ทำปุ๋ยหมักนายแพทย์พรเทพยังกล่าวอีกว่าหากมีความจำเป็นที่จะต้องเผาควรมีการวางแผนกันในหมู่บ้านว่าจะเผาอย่างไรไม่ให้ได้รับผลกระทบและไม่ให้เดือดร้อนผู้อื่นโดยไม่ควรเผามากกว่าหนึ่งจุดซึ่งหากว่าเผามากกว่านี้จะมีปัญหามลภาวะปัญหาฝุ่นละอองส่งผลกระทบถึงระบบทางเดินหายใจผดผื่นคันรวมทั้งโรคหอบหืดได้สำหรับสถานการณ์ไฟป่าพื้นที่จังหวัดตากขณะนี้มีปัญหาบริเวณเส้นทางสายอำเภอเมืองตากถึงอำเภอแม่สอดหรือถนนสายเอเชียสิบสองซึ่งพบมีการเผาไร่อ้อยในพื้นที่รอบอำเภอแม่สอดจนควันปกคลุมไปทั่วบริเวณทำให้เกิดเพลิงไหม้ไร่นาเกือบทุกวัน พุทธศาสนิกชนในพื้นที่อำเภอแม่สอดต่างเดินทางไปทำบุญตักบาตรเข้าวัดฟังธรรมเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ พุทธศาสนิกชนในพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดต่างเดินทางมาร่วมกันทำบุญตักบาตรเนื่องในวันมาฆบูชาที่วัดมณีไพรสนวัดดอนชัยวัดชุมพลคีรีวัดอรัญญเขตวัดดอนแก้วและวัดสักทองนารามเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยได้มีการร่วมทำพิธีกรรมทางศาสนาการทำบุญตักบาตรฟังสวดชัยมงคลคาถาเนื่องในวันมาฆบูชาซึ่งพุทธศาสนิกชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดและตำบลใกล้เคียงต่างร่วมกันเดินทางมาทำบุญที่วัดในวันมาฆบูชาซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ตรงกับวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สาม ของไทยเพื่อสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาวไทยและประชาชนทั่วโลกที่นับถือศาสนาพุทธที่ได้กระทำสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านานซึ่งในวันมาฆบูชาไม่เพียงแต่คนไทยที่นับถือศาสนาพุทธเท่านั้นที่เดินทางไปทำบุญที่วัดในประเทศต่างๆทั่วโลกที่นับถือศาสนาพุทธต่างก็ร่วมกันจัดกิจกรรมเนื่องในวันมาฆบูชาเช่นเดียวกันกับประเทศไทยถือได้ว่าเป็นวันมาฆบูชาของโลกและประชาชนที่นับถือศาสนาพุทธอีกด้วยโดยในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา ทุกๆวัดจะจัดให้มีการปฏิบัติธรรม เวียนเทียนรอบพระอุโบสถ เพื่อระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสงฆ์ และคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สั่งสอนให้ทุกคนละเว้นจากความชั่ว กระทำความดี ตามแนวทางวิถีชาวพุทธ วันมาฆบูชา ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำกลางเดือนสาม หรือราวประมาณเดือนกุมภาพันธ์ แต่หากเป็นปีทิกมาสเป็นปีที่มีเดือนแปดสองหน วันมาฆบูชาจะเลื่อนไปเป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำกลางเดือนสี่ หรือประมาณเดือนมีนาคม วันมาฆบูชาย่อมาจากมาฆปูรณมีบูชา แปลว่าการบูชาพระในวันเพ็ญเดือนสาม ถือเป็นวันจาตุรงคสันนิบาต แปลว่าการประชุมอันประกอบด้วยองค์สี่ซึ่งเป็นเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นพร้อมกันในสมัยพุทธกาลคือ หนึ่ง พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ซึ่งจาริกไปเผยแพร่พุทธศาสนาในสถานที่ต่างๆ เดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ณ เวรุวันมหาวิหาร กรุงราชคฤห์ แคว้นมคธ สอง พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเหล่านี้ ล้วนเป็นพระอรหันต์ และได้รับการบวชจากพระพุทธเจ้าโดยตรง ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาสาม พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ต่างเดินทางมาประชุมพร้อมเพรียงกันโดยมิได้นัดหมาย สี่ วันที่มาประชุมตรงกับวันเพ็ญเดือนมาฆะ วันเพ็ญกลางเดือนสาม เป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมเทศนา อันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา คือ โอวาทปาติโมกข์ ซึ่งโอวาทปาติโมกข์คือ ข้อธรรมอันย่อเป็นหลัก หรือหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาสามประการ ได้แก่ หนึ่ง ไม่ทำความชั่วทั้งปวง เว้นจากความชั่วด้วยกายวาจาใจ สอง ทำความดีให้ถึงพร้อมด้วยกายวาจาใจ และ สาม ทำจิตใจให้หมดจดบริสุทธิ์ผ่องใส หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ